สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดไว้แล้วพ้นวันที่ 21 เมษายนวันแข็งมากนะครับวันที่ 21 เมษายนวันแข็งมาก ดวงชะตานะครับผมคนคนนั้นจะให้เงินล้านนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับผมท่านอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสิ่งเรื่องราวต่างๆที่เข้ามารุมล้อมคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับดวงชะตาเมื่อถึงบุญกุศลวาสนานะครับผม คน ลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจรับเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายคลิปนี้เรามา ย้ำดวงชะตาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกันนะครับ ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายนะครับแต่ก่อนอื่นนี่เลยครับ ตะโพเรียกรับทรัพย์เกี่ยวกับทางด้านเรื่องมหาเสน่ห์ นะผมมีเสน่ห์ไปไหนก็ไม่อดตาย ไปไหนก็มีโชคลาภเงินทองวาสนาอธิษฐานจิตดีๆ นะครับรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับอีกไม่นานหรอก 21 เมษายนดวงแข็งอำนาจบารมีวาสนารวยเป็นเศรษฐีเงินล้านคนคนนั้นจะให้เงินเป็นล้านนะครับเงินล้านนาทีเนี้ยนะครับหมอซันขอเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูรอบหนึ่งนะครับดวงชะตานะครับอธิษฐานจิตให้ดี ตีตะโพนะจ๊ะ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 อธิษฐานจิตขอให้ข้าพเจ้ามีเสน่ห์เมตตามหานิยมใครรักใครหลงไหลนะครับผมสิ่งดีๆให้บังเกิดสาธุ นะครับผมสิ่งดีจะบังเกิดนะครับผมเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังตั้งใจไหนชะตาความรัก นะครับขอไล่เหตุการณ์ไปก่อนนะครับมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับ มีสิ่งต่างๆบังเกิดนะครับผมเกิดไพ่9ดาบนะครับดูไพ่กัน นะครับ มีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นหนุนนำดวงชะตานะครับผมทำให้ท่านสมหวังดังใจหมายมันความสุขความราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี นะครับเข้าก็มาแต่ว่าท่านอารมณ์ปรวนแปรนะครับแปรเปลี่ยนและตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับจะใช้คำว่าอารมณ์แบบผู้หญิงก็ได้นะถ้าท่านเป็นชายอารมณ์แบบผู้หญิงเกิดขึ้นถ้าท่านเป็นหญิงนะครับผมอารมณ์พุ่งพล่านเกิดขึ้นแน่นอน ชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเอาจริงเอาจัง ตัดปัญหานะครับคนคนนั้นให้เงินล้านได้ไหมล่ะนะผมต้องไล่เหตุการณ์กันดูนะครับผมทำไมจะไม่ได้ นะครับผม King Pentacle เกิดขึ้นเลยชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับคนคนนั้นนี่แหละจะเอาเงินล้านมาให้ท่าน3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้านนะครับผมท่านต้องการเลขตัวเท่าไหร่อธิษฐานจิตเอา นะครับผมเปิดไพ่ดู นะครับมีการตัดสินใจและมีการรอคอยกับปัญหาต่างๆนะครับถึงแม้มีดดาบจะรุมเร้าล้อมรอบในตัวท่าน นะครับ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมท่านอาจจะต้องไปไหว้นะครับสายยานเกี่ยวกับทางด้านเรื่องพระมหากษัตริย์นะครับ พระปิยมหาราชพระนเรศวรมหาราชองค์ พระนเรศวรมหาราชนะครับผมและเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับผมหรือว่าจะเป็นนะครับพระแม่อุมาเทวีพระแม่รัศมีนะครับ พระพิฆเนศนะครับไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไปกราบไหว้นิดหนึ่ง นะครับเสริมดวงชะตาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางได้ดีให้รวยรวยรวยนะครับผมรวยรวยรวยเกิดขึ้น นะครับผมนะครับสิ่งดีๆบังเกิดแต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายนะสินะครับมันมีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านได้เงินเนี่ยจากคนคนนั้นเนี่ยมันมีคนกลั่นแกล้งในโชคชะตาไม่ยอมให้ท่านได้ง่ายๆนะครับมันจะเป็นคนคอยขัดขวางในโชคชะตาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่ามองเห็นนะครับผมอาจจะมานะครับขัดขวางในโชคชะตาของท่านนะครับทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด นะครับผมรู้สึกไม่พอใจรู้สึกไม่สบายใจไม่ยินดีกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะครับผมถึงแม้เขาจะเอาเงินมาวางต่อหน้าท่านเงินล้านแล้วท่านก็รู้สึกว่า แม่มันอึดอัดอ่ะ จะรับเงินมันก็อึดอัดเพราะไอ้คนคนนี้แหละมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจครับผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะปล่อยผ่านใช่หรือไม่เอาปล่อยเปิดไพ่ดู นะครับบอกได้เลยว่า ปล่อยผ่านได้เลยครับผมนะครับปล่อยผ่านได้เลยนะครับเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับปล่อยผ่านไปเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดนะครับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจปล่อยผ่านไปเลยครับรับเงินก้อนนั้นมาแล้วกัน นะครับรับสิ่งนั้นเข้ามาแล้วกันนะครับดวงชะตาความรักเป็นยังไงเปิดไพ่มีความแข็งแกร่งอำนาจบารมีวาสนานะครับราชสีห์มานอนซบตักตัวท่านถ้าท่านเป็นหญิง นะครับถ้าท่านเป็นชายนะครับท่านไปซบตักกับนะครับคู่ครองของท่านแล้ว นะครับอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีนะครับหนุนนำดวงชะตาดวงเปิดใช่หรือไม่เปิดไพ่ดู นะครับผม5เหรียญเกิดขึ้นเลยนะครับผมนะครับเปิดก็ถือว่าเปิดนะครับแต่ว่า มันทำอะไรมันไปไม่สุดแต่ว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี นะครับถือว่าตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาก็ได้เหมือนสามเหลี่ยมนะจ๊ะ นะครับดวงชะตาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะครับเกิดขึ้นในโชคชะตาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะครับก็คือว่าท่านอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกเหมือนงงๆกับปัญหาต่างๆนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับผมเกิดขึ้นในโชคชะตาบุคคลคนนั้นที่จะเอาเงินมาให้ท่านเดี๋ยววันนี้โอเคพรุ่งนี้ไม่โอเคเอายังไงกันแน่ นะครับดวงชะตาความรักจัดแจงเป็นตามแบบแผนใช่หรือไม่ไพ่ควีนขึ้นเลยคือ พระราชินีแห่งเหรียญ นะครับผมบอกถึงว่าท่านเป็นคนค่อนข้างที่จะสวยโดดเด่นหรูหรานะครับต้องการอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้น ได้แน่นอนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้แน่นอน นะครับ The Fool เกิดขึ้นนะครับผมโชคชะตาความรักเงินทองวาสนานะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับความแช่มชื่นความราบรื่นเป็นไปได้ดี ช่วงชะตาช่วงนี้เร็วๆนี้นะครับจะมีความสุขนะครับผมมีความสุขแช่มชื่นทำอะไรมันก็จะราบรื่นรวยสนั่นเงินล้านนะครับเงินทองไหลมาเทมาจากฟ้าครับผมเอาอย่างนั้นเลยเหรอหมอซันเอาอย่างนั้นเลยสิเงินที่มันหล่นลงมานะครับผมรับเอาไว้นะครับผมเอากะละมังก็ได้นะ รับเอาไว้นะครับหล่นลงมาจากฟ้านี่นะครับผมรับเอาไว้นะครับผมรับให้เยอะมากที่สุดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจใครทั้งนั้น นะครับผมมันเป็นของเราจะทำไมล่ะ ก็มันเป็นของเราก็เข้ามาเด็กก็เข้ามาสิครับนะครับผมนะครับรับสายลายมือกระบาดเอ็กตรงกลางหัวใจนะครับผมสิ่งต่างๆมันเป็นของท่านท่านก็ควรที่จะต้องได้รับไม่ควรที่จะต้องมาใครมาขัดขวางหรือมาแย่งชิงดีในสิ่งที่ท่านจะต้องได้ นะครับดวงชะตานะครับผมมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญและมีการชิงไหวชิงพริบ นะครับชิงไหวชิงพริบประหัตประหารใครบางคนเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องระแวดระวัง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง นะครับผมระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับระวังคนใช้เล่ห์เหลี่ยมระวังคนตุกติกระวังคนจะเอามีดมาปักตรงกลางใจนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะครับคนแบบนี้เราควรที่จะอยู่ด้วยหรือเปล่าครับผมเขาให้เงินล้านเรานะ <laughs> ใจเย็นนะจ๊ะครับผมเขาให้เงินล้านเราครับผมได้เงินล้านก็อยู่ด้วยก็โอเคนะครับผมโอเคความแช่มชื่นผสมเลยนะครับผมรับเอาไว้แล้วกันนะครับถึงแม้ท่านจะรู้สึกอึดอัดอะไรบ้าง นะครับครับผมอึดอัดอะไรบ้างเขาก็ยังมีดีนะครับคนคนนั้นของท่านก็ยังมีดีนั่นแหละ นะครับยังมีดีนะครับปกปักคุ้มครองรักษาท่านใช่หรือไม่นะครับผมจัดแจงแล้วกัน ครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจัดแจงให้ดีแล้วท่านจะสมหวังแล้วจัดแจงไม่ดีเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแน่นอนนะจ๊ะ นะครับเจ็บแน่นอนมีเจ็บแน่นอนนะครับน้ำตาร่วงไหมอ่ะเปิดไพ่เอาถึงขั้นนั้นแหละนะครับไพ่ดาบน้ำตาร่วงแน่ นะครับผมไพ่ดาบขึ้นคิงเลยนะครับเปลี่ยนแปลงกระทันหันเอาจริงเอาจังเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับประหารใครบางคน นะครับผมปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนนะครับผมใครมาทำตัวท่านท่านจัดการให้เรียบร้อยกับคนประเภทพวกนี้นะครับผมอย่าไปยอมนะครับหมอซันสั่งลุยหมอซันสั่งลุยแล้ว นะครับผมดวงชะตานะครับเลเวอร์ขึ้นนะเพราะว่าจัดการให้เรียบร้อยนะครับแล้วท่านจะมีความสุข สมหวังดังใจหมายนะครับผมราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมจัดการให้เรียบร้อยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผมขอตะโพกก่อนนะครับผม นะหมอซันก็เพิ่งแต่งเครื่องรางนะครับตะโพจ๋านะครับผมตีกลองก่อนนะครับตีตะโพ1 2 3 4 5 6 7 8 9ขอให้ข้าพเจ้ามีเสน่ห์สมหวังดังใจหมายทางด้านเรื่องความรักและได้เงินล้านนะครับผมได้เงินล้าน นะครับได้เงินล้านขอให้สมหวังดังใจหมายนะผมแม่ก็ขอแต่ นะครับมันก็มีความหวังกับเครื่องรางด้วยนะมันต้องเกิดปาฏิหาริย์นะผมอธิษฐานจิตดีๆอธิษฐานจิตดีๆ นะผมเกิดปาฏิหาริย์ไว้ก่อน นะผมมันต้องมีนะเรื่องปาฏิหาริย์อย่าคิดว่ามันไม่มีนะจ๊ะ นะผมมันมีนะมันเกิดขึ้นได้นะครับหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนะผม ขอใส่นี่ก่อน นะครับผมตะกรุด108ตะกรุด108นะครับผมใส่ตะกรุด108นะครับ ตะกรุด108ครูบาดวงดี ใส่ไว้ตรงมือนี่นะ ออกไปคนอาจจะมองว่า ใส่อะไรเนี่ย <laughs> จริงๆเขาไว้เอาไว้ใส่ตรงเอวเด็ก นะครับแต่เราเอามาใส่ของเราเอง นี่ครับ สวยไหม ออกไปข้างนอกใส่แบบนี้ <laughs> นะตะกรุด108ครูบาดวงดีนะผมใส่ไปอย่างนี้นะครับอันนี้เอาไว้จริงๆเขาไว้แจกเด็กนะให้เด็กใส่นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจมน้ำไม่ จมน้ำรอดลอยน้ำจมน้ำแล้วลอยน้ำและโดนหมากัดกัดไม่เข้าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะผมพูดไม่ได้เลยเรื่องพวกนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่มีไว้แล้วอุ่นใจนะผมแล้วเราก็เป็นสายลายมือกาบาทเราชอบเครื่องรางไง เราชอบเครื่องรางนะผมเราก็ใส่พกติดตัวไว้ นะผมอาจจะดูแปลกๆนิดนึงเหมือนจอมยุทธนะผมเหมือนจอมยุทธออกไป นะผมชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายโอเคครับ ขอท่านแช่มชื่นสมประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ดีๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับผมกระดิ่งนะครับผมไม่งั้นหาช่องหมอซันไม่เจอนะครับมีคนทักมานะครับผมหาช่องไม่เจอหมอซันทำไมกดกระดิ่งไว้ครับนะครับทุกวันคลิปหมอซันจะเด้งไปอยู่หน้าจอท่านนะครับผมแช่มชื่นประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมายราบรื่นเป็นไปได้ดี สวัสดีครับ นะครับ ใส่ไว้ก่อน <laughs> ดั่งจอมยุทธนะครับผมแช่มชื่นครับสวัสดีครับ